ลงน้ำด้วย
ว้าว
ลงน้ำ
มันต้องอย่างนี้
โอ้ย
นี่มัน
คลิปทีละคลิปโอ๊ย
ของกูมันต้องสูงกันดิ
แม่จะบอกแม่นะ
แล้ว
เฮียไปไม่ไปแล้ว
อันนี้เจ๊เอาแบบอันนี้เลยโดดล่วงเลย
ติดเทคแล้ว
นี่แบตจะหมดแล้ว
เอาแบบโดดล่วงเลย
เอาเครื่องกูมาแล้ว โอ๊ย
เอาตาหนูล่ะ
จับให้มันสูง
สูงอีกแล้วสูงมึงเนี่ย
จับงี้จับงี้พอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดบันทึกไงวะ
2 1
ลื่นว่ะ
ขึ้นอีกดิ เออ
กลัวกูไม่หมด
เอาดิ มันสูงมากหรอแค่เนี้ย ไปหนึ่ง 2
ปั๊มมา
มาอันนี้ปล่อยล่วงนี่ปล่อยล่วง
กูล่วงไม่ไกลเลยอ่ะ
3 2 1ว้าวซุปเปอร์แมน
อุ้ย
พอกับกูเลย
เยี่ยมมาก
เอาอีเน่งง่าย
หัวแตกไม่แอน
เล่นวิดีโอนี่หว่า
แหมกล้องยังถ่ายไม่เป็นเลยได้ถ่ายวิดีโอ กะลงตกไปเหวเลยเปล่า ถ่ายไปถึง
โอ๊ยเจ็บหัวกูแล้วเนี่ย
พอยัง
พอแล้วขอบคุณค่ะ